Hello everyone กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับอิทากาซิ ยายายอันนี้ผม อันนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีสักแค่ไหนตีไป เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ออกเส้นก่อนไอชิบหาย อยู่ตรงนี้ใช่เหรอเพื่อนฮะ ปั่นโค้ง อ้าว โอ้ เกม วู้ เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม เอาเกมอะไรดีทุกคน วอลเลย์บอลไหม เท้า เอสเซดบาสเกตบอลดีกว่า นี่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เอ่อ ก็แบบ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รหัสเก่าโดนแบนไอชิดเค เอ่อ เท้า เท้าอยู่ไหนนี้ เท้า เท้าอยู่ไหน โย่ มวยสัมผัสก็มีเหรอ เอ่อ เท้า บ็อกซิ่ง แล้วก็มีเท้าวอลเลย์บอล อืม อยู่ไหนล่ะ ไม่เจอฉัน โอ้ อยู่ตรงนู้นเนี่ย เท้าบาสเกต บาสเกตบอล โย่ โย่แมน เครื่องยิงไปซะพวก วาบเข้า อ้า เศษบาสเกตบอล Yeah, man. It's gonna really party on my game. Yo, this is good, good game. เฮ้ย ไม่เข้านี่ไง โยนเลยสวยตรงๆ เกือบ ย่า โอ้โห ไม่ได้ โอ้ เฮ้ย ไม่เข้าอีกแล้ว อือ ตีไปด้านหลังก็ได้เหรอ โอ้โห อันนี้ก็ อันนี้ก็บ้าเกินไป เวนเอ้ย เปลี่ยนเกมครับ เปลี่ยนเกมก่อนไอ้ชิดเค อือหือ เข้ามาได้ นี่รหัสกู ไอ้เชี่ย เดี๋ยวไม่อยากออกรหัสนี้ครับ เพราะว่า ฉันได้ ฉันใกล้จะได้คอมหญิงแล้ว เพราะว่าผมใกล้จะได้คอมหญิงแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็เลยไม่ออกรหัส เพราะว่า กูเล่นมาโคตรนานเลย ไอ้เชี่ย สิบวัน เพื่อเธอคนเดียวนะ คอมหญิง โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ใน เราก็มาอยู่ในเกมใหม่นะครับ ก็คือเกมนั้นมันขี้กระโปงเกิน เราก็เลยเปลี่ยนเกมนะ แล้วทำไมมันไม่โหลดเนี่ยกูวะฮะ โอ้แล้วเปิดแชทเองด้วยเกม โอ้ my god ยิง goalkeeper ลอง goalkeeper ดูนะครับ เดี๋ยวกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเลยเช็คเท่ มันก็อัปเดตใหม่เหรอตอนนั้นไม่มีอัปเดต อะไรเนี่ยโอ้ยยังไม่ได้ตั้งตัวเลย เดี๋ยวเอาไปเลยเพื่อนเอา เอามาเลยเอามาเตะโอ้โหจะเตะปั่นโค้งทำไม ตัวนี้ได้บอลนะเตะเข้าไปครับเซฟได้ครับ โอ้ย อย่านะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเซฟเซฟ เซฟอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสามที กูเพิ่งกลับมาเล่นอย่างไก่เลย เอาแล้วเพื่อนจะรีตัวเพื่ออะไร สามลูกติด ส่งให้เพื่อนบ้างโอ้โห นี่ นี่คือคือสนามซ้อมของเรานะครับ เอามาเตะมาแล้วมาเตะมา เฮ้ย เฮ้ย ฮู ของสนามบี เฮ้ยมันเตะบอลเลยว่ะ มันใส่โกรธจัด มาแล้วมาแล้วมา เฮ้ย นี่ออกไปสกัด ฮะ กูกดวิ่งเลยโอ้เกม สัตว์ อ้าวโอเคนะครับเราก็กลับมาออกเกมกันแล้ว ดีๆเพื่อนดีๆโอ้ฟาว เพนัลตี้เลยเพนัลตี้ เอ๊ะ ใช่ครับมันต้องสุ่มเอานะ ถ้าคุณเป็นมือโปรจริงๆมันจะต้องสุ่มเอาว่าคุณจะไปทางไหน โอเคมาแล้วมาแล้ว เกมมึงเตะใกล้อ่ะไอ้กากไอ้เหี้ยโคตรกากอ่ะ เตะใกล้เท่ากับกากนะชีวิตจริง แต่ว่าถ้าเตะบอลก็พอได้นะพอรับได้ แต่ถ้ามึงเตะแรงอ่ะแล้วแม่งเตะอย่างใกล้ไกลอ่ะก็คือมึงโคตรโง่อ่ะมึงอย่างกากอ่ะเอาตรง เดี๋ยวมึงดูโอ้โหทีมกูคนโคตรน้อยเลยชี้แม่งอืม อืม อ๋อครับตาเขาเปิด วีตำเสา เออ ไอ้มึงจะเซฟเยอะไปไหนเนี่ย เจ็ดเท่ไม่กอด fucking god man fucking god man เลยอย่างงี้ เออไม่รู้จริงๆอ่ะมันจะไปทางไหนอ่ะ โอ้โหกูไม่ถนัดอย่างแรงเลยไม่ได้เปิดชิปแล้วทำไมเหลือสองคนในทีมเนี่ยโอ้ โห ทีมเพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนะครับอ้าวแล้วทำไมโกยืนนี่ โอ้เพื่อนไม่เข้าสกัดจากคนเลยไอ้เหี้ยกูสาตัวสูงไอ้ไฟเอ้ย เพื่อนไม่ได้แต่วิ่งตามอ่ะมึงไม่วิ่งอ่ะมึงไม่กดวิ่งอ่ะมึงกดเดินอ่ะไอ้ไฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ เล่นกากชิบหายเลยสัตว์ ดูดิเพื่อนไม่เข้าสักคนเลยโอ้ย มึงจะไปมึงจะไปเล่นกับใครได้มึงเล่นอย่างนั้นอ่ะไอ้สัตว์ โอ้โหโดนสกัดอีกแล้วเฮ้ย มึงรู้จิบอกไดแรกเองนี่ โอ้โหสกัดได้ อืม แอคอีกแล้วแอค แอคจัดไอ้สัตว์ เอามันคืนดิเพื่อน โอ้โหแม่งเลี่ยงออกไปนั่นค่ะกูไปเลยไอ้เหี้ยแม่